สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้มีรถนะคะเข้ามาใหม่นะคะ จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกัน ตัวนี้จะเป็นชุดตัดติดเครื่องมานะคะ เราจะมาประกอบเป็นคัสซีไทย หัวตัวนี้เป็นหัวเมก้าตอนเดียวเครื่อง Jo7E ค่ะ 210 แรงม้านะคะ 5 สูบ common rail เทอร์โบค่ะ เราก็จะนำมาประกอบเป็นคัสซีไทยนะคะ ลูกค้าคันนี้ อะไหล่แต่งนอกนะคะมาแบบจุกๆเลย เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเนาะ คันนี้มีมาแบบ ชุดเลสแบบไม่ต้องใส่เพิ่มเลยค่ะลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นแก้มนะคะ ซี่หน้าเนาะ แล้วก็พวกก้านปัดน้ำฝนนะคะ มือโหนเนี่ยค่ะ เป็นเลสจากญี่ปุ่นมาหมดเลย ไฟเลี้ยวเป็นสีดำนะคะ แก้ม ปังตอ ชายล่างบันไดนะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ ตัวปิดตัวกรองนะคะ ลูกค้า ฝาปิดกรองบังโคลน ก็จะเป็นโครเมียมมาจากญี่ปุ่นทั้งคันเลย ตัวนี้เดี๋ยวดูข้างในกัน ตัวนี้คือภายในนะคะ ขากระจกเป็นขากระจกยุ่นเลยค่ะลูกค้า ตัวนี้ ขากระจกแต่งยุ่นมากับตัวรถเลย ทั้งสองฝั่ง เป็นหัวเดี่ยวเมกานะคะ Jo7E เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ กันชนก็เป็นกันชนแต่งนะคะ ลูกค้าแต่เอาไปเก็บไว้ข้างในอู่นะคะ สวยๆเลย ตัวนี้เลสมาแบบจัดเต็มทั้งคันเลยค่ะ ลูกค้า สวยมากๆเลย คันนี้ ดูอีกฝั่งนะคะ ตัวนี้ ขากระจกก็จะเป็นขากระจกยุ่นแต่งมาประมาณนี้นะคะ ภายในนะคะ เป็นลายไม้ มาเดิมๆจากญี่ปุ่น หัวเดี่ยวคันนี้เป็นเครื่อง 7E 210 นะคะ 5 สูบ common rail เทอร์โบ เครื่องยนต์ตัวนี้ตัดติดเครื่องมานะคะ ยกดูเครื่องไม่ได้ สภาพเครื่องก็ถือว่าสวยนะคะ ลูกค้าแดงแป๊ดแบบนี้เลย ก็แห้งดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ คันนี้ก็ลงสดใหม่นะคะ เตรียมประกอบคัสซีไทย เพราะว่ารุ่นนี้เป็นคัสซีไทยนะคะ ก็ ออกไปหมดแล้วนะคะ ก็มีเข้าใหม่คันนี้นะคะ ที่ยังว่างยังโสดค่ะ ลูกค้า ถ้าใครชอบนะคะ ราคาเบาๆค่ะ ถ้าทำเป็นรถดัมพร้อมใช้งานนะคะ หน้าเดิมก็จะอยู่ที่ 720,000 บาทนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าแปลงหน้าก็จะจบอยู่ที่ 740,000 ราคาถูกรถสวยมากๆค่ะ ลูกค้า ยังว่างยังโสดนะคะสำหรับรถคันนี้ก็รอเจ้าของนะคะ ที่ชอบเป็นแบบนี้ถูกใจในคันนี้ก็อย่าลืมแวะมาดูจับจองสั่งสเปคได้เลยนะคะ ลูกค้า สวยมากๆเลย เลสนอกมาทั้งคันเลย ราคาไม่แรงด้วยนะคะ ถ้าทำเป็นดัมก็เริ่มต้นอยู่ที่ 720,000 ค่ะ ตัวนี้พร้อมทะเบียนพร้อมแต่ง แต่ถ้าแปลงหน้าก็ 740,000 ค่ะ ลูกค้า สวยๆแบบนี้มีมาไม่บ่อยเลยนะคะ เครื่องหัวเครื่องนะคะ ลูกค้ามาเลือกได้นะคะ คัสซีก็จะเป็นคัสซีไทยประมาณนี้ เป็นคัสซีตัวใหญ่ๆเลย ลงใหม่เลยนะคะ คัดมาให้ลูกค้าแล้วนะคะอะไหล่โครเมียมมาเต็มมากๆเลย กันชนก็เป็นกันชนแต่งมาสวยๆเลย ขากระจกโครเมียม